ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ลื่นนะคะทุกคน เดินไม่ระวังนะปากแตกนะลื่น ลม เนี่ยถ้ารถ ถ้ารถมาข้างหลัง เย็นนะคะทุกคน ถ้ารถเออ วิ่งมาข้างหลังนะคะทุกคน ถ้ารถมันมาแล้วเราเดินเร็วๆเนี่ยหนีรถน่ะเรา เราลื่นไม่เป็นท่าเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครมาหว่านเกลือเลย ว้ายไม่ไหว <laughs> ย่องย่องเอานะคะทุกคน โอ้ยลม ลมนะคะทุกคน ที่นี่ไม่ได้ล้างหน้าเลยไม่ชู จะออกไปเอายานะคะทุกคน โอ้โห หิมะอย่างนี้อันตรายนะคะทุกคนหิมะแบบนี้ มันเออ มันลื่นนะคะทุกคน มันเกาะแล้วมันลื่น ลื่นถนนนะคะทุกคน เราเดินอย่างนี้ดีฝ่า เพราะเขาหว่านเกลือแล้วโอ้โหเย็นมากเย็นเย็นเย็น ที่นี่จะ เดินไปร้านขายยานะคะทุกคน ที่นี่ว่าจะแช่อ่างอาบน้ำ ว่าจะไม่ออกบ้านเนาะ ตอนนี้เออ ต้องไปหาหมอนะคะวันพุธ ไปฉีดวัคซีนเอ่ออะไรกับหมา ฆ่าหมัดค่ะ แล้วก็ไปฉีดยาเข็มที่หกนะคะเข้าไปให้ยา ทางเส้นเลือดนะคะ เข็มที่หก ตะวัน มีแดดนะคะทุกคน มีแดด หิมะก็ตกฝอยๆวันนี้ลบเหรอ ลบศูนย์นะคะทุกคน ลบศูนย์ แต่ถ้าเกิดถนนตรงหน้าบ้านเขาตรงซอยบ้านมันไม่มี ไม่มีคนเออ ไม่ใช่ของทางหลวงเนาะไม่มีคนเออ เออ โรยเกลือนะคะทุกคนมันก็เลยลื่น ถ้าเดินลำบากนะคนแก่ก็จะลื่นกันบ่อย ไม่ว่าเด็กไม่ว่าแก่ถ้าเดินไม่ระวังก็จะลื่นนะคะทุกคน ก็มีขี้หมาด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย วันพุธพี่ณีก็จะต้องไป ให้ยาทางเส้นเลือดนะคะทุกคน อันนี้ ก็ให้พี่ณีเอาวัคซีนไปด้วย วัคซีนอะไรก็ไม่รู้พี่ณีจะไปถามร้านขายยา ถ้าเป็น วัคซีนเออ เออ สำหรับไข้พี่ณีก็จะไม่เอานะคะทุกคน เพราะว่าถ้าให้วัคซีนทีไรพี่นี พี่นีจะป่วยเป็นเดือนเลย โอ้ย เย็นมากนะคะ ลมมาชิวชิวชิวเย็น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  ถ้าไม่จำเป็นไม่ออกนะคะเนี่ย เพราะว่ามันจำเป็นพี่นีจะต้องออกไปเออร้านขายยานะคะทุกคน เฮ้ยเฉอะแฉะ ตอนเช้า ตอนเช้าตกมากกว่านี้นะ ตอนเช้า ขาว อันนี้จะเริ่มตกใหม่นะคะ จะเริ่มตกใหม่ตอนบ่าย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหลมนะคะทุกคน ลม ลมแรง ได้ยินเสียงรถโรงพยาบาลด้วย เนี่ย หิมะอย่างเงี้ยแหละ ตัวอันตรายเลยนะคะทุกคน ตัวลื่นเลยนะคะ เมื่อกี้นี้รถโรงพยาบาลมานะ รถตำรวจมา ก็มารับคนเนาะ ต้องใส่ลื่นอย่างแรงนะทุกคน โอ้ย เข้ามาอยู่อุ่นๆนะคะ ถ้าเป็นวัคซีน โอ้ดูหน้า เป็นวัคซีนเอ่อ วัคซีนที่เขาฉีดเอ่อไม่ให้หอบนะคะทุกคน หอบเหนื่อยนะคะ ไม่ใช่วัคซีนเอ่อกันไข้ ไข้หวัดนะคะ เพราะว่าพี่นี พี่นีจะไม่ฉีดนะคะ เพราะปีที่แล้วฉีดอาการไม่ดีเลยนะคะทุกคน ที่พี่นีฉีดเอ่อ วัคซีนกัน ป้องกันเอ่อไข้นะคะทุกคน ติดไข้นะ กองเดลาคีฟ คนเขาก็กลัวลื่นกันน่ะเนาะ เมื่อกี้รถโรงพยาบาลเนาะ มารับคนไม่รู้ว่าใคร เขาไม่ให้ดูนะคะทุกคน เวลารถตำรวจรถโรงพยาบาลมาเขาไม่ให้ไปมุงดูนะ เขาไล่หนีเลย <laughs> เขาไม่ให้เราดู ไม่ให้เราจับด้วยเนาะ การที่ว่า เออ เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคน เราเรียกรถโรงพยาบาลนี่ประกันไม่จ่ายนะคะทุกคน ประกันไม่จ่ายนี่ ถ้าเกิดว่าเราโอ้ข้างหน้าลื่นนะคะ <laughs> เขาลื่นกันนะพี่นีก็ต้องระวังนะคะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวนะคะทุกคนมันลื่นเดินเร็วไม่ได้เลยนะ ตาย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 พอจะถึงบ้านย่องอ่ะ <laughs> อากาศแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่า หิมะจับอย่างนี้เนาะไม่อยากออกนอกบ้านนะเพราะมันใช้เวลาการเดินนะคะทุกคน กว่าเราจะถึงบ้านเนาะเราย่องเอานะคะทุกคน แล้วพี่นีเป็นคนที่ชอบเดินเร็วเนาะ เกิดลื่นขึ้นมาหลังขกหลังแหงหัวโขกหัวอะไรนี่ เสียเวลานะคะ ไปนอนโรงพยาบาลนะสมมติว่ารถโรงพยาบาลมารับนี่ มันเป็นบริษัทรถโดยตรงเนาะแล้วก็ เราเสียเองนะคะทุกคนเก้าร้อยเนาะ ถ้ามีประกันพิเศษก็อาจจะ ยังไงก็ไม่รู้เนาะ ค่ารถแพงนะคะทุกคน ก็ต้องเดินระวังระวังนะ โอ้ย พี่นีก็ ต้องเดินเก่งเดินระวังเนี่ยทุกคนมันทำให้เรา เหนื่อย เหนื่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีก็จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวมันลื่นหัวละคนเนี่ย แบบนี้แหละไอตัวลื่นนะคะทุกคนเนี่ย เห็นอย่างนี้แหละมันเกาะนะคะ มันเกาะให้ลื่นๆล่าใจไม่ได้ ผม <laughs> กว่าพี่นีจะเดินถึงบ้านนะย่องเอานะคะทุกคนลมก็แรงหนาวก็หนาว ปากก็ซีดนะ แล้วเราก็ แย่นะคะทุกคน ทุกคน ที่อยู่ ทางยุโรปเดินระวังระวังนะทุกคนลื่นนะคะ ขอ สู้ความหนาวไปด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ